ผลการประชุมคสช.ชุดใหญ่ ซึ่งมีนโยบายแก้ปัญหาหลายด้าน มีอะไรบ้างนะครับ คุณรวีวรรณสมรภูมิ มีรายงานสดเข้ามาครับ เชิญครับ คุณรวีวรรณครับ
ค่ะคุณจามอนคะนายกรัฐมนตรีระบุนะคะว่าภาพรวมสถานการณ์ภายในประเทศดีขึ้นทางด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนรวมทั้งด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะ พันเอกวินไทยสุวารีและทีมโฆษกคสช.แถลงผลการประชุมคสช.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.เป็นประธานการประชุมโดยย้ำว่าในแผนบริหารงานระยะที่สองจะต้องมีการเชื่อมต่อการทำงานระหว่างคสช.กับรัฐบาลโดยจะต้องไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันส่วนเรื่องของการใช้กฎอัยการศึกอาจจะพิจารณาผ่อนคลายตามสถานการณ์เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นทางด้านเศรษฐกิจการลงทุนรวมถึงนานาชาติพันเอกวินไทยกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์ได้ยืนยันในที่ประชุมนะคะว่าสถานการณ์ปัจจุบันของบ้านเมืองขณะนี้ดีขึ้นในทุกๆด้านรวมถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนส่วนเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยขณะนี้คสช.ได้มีความพยายามที่จะปรับระบบให้มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นโดยผ่านทางสภานิติบัญญัติแห่งชาติและสภาปฏิรูปแห่งชาติส่วนทางด้านเศรษฐกิจนั้นได้มีการกำชับให้เพิ่มประสิทธิภาพการใช้จ่ายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในแต่ละไตรมาสอย่างเข้มงวดโดยจะต้องมีการประเมินผลแต่ละหน่วยงานทุกสามเดือนเพื่อให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่นายกรัฐมนตรีได้สั่งการด้วยความเป็นห่วงให้กองทัพเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์โดยให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงทีรวมถึงสินค้าทางเกษตรกรให้กระทรวงพาณิชย์ดูแลเกษตรกรให้ได้รับความเป็นธรรมด้วยค่ะ ค่ะที่ประชุมคสช.นะคะก็ยังได้เร่งรัดการปรับปรุงตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาลให้แล้วเสร็จค่ะซึ่งหากมีการประชุมคสช.ขออภัยค่ะซึ่งหากมีการประชุมครม.นัดแรกในวันในวันที่เก้ากันยายนนี้นะคะทางทำเนียบรัฐบาลก็มีความพร้อมจัดประชุมทันทีค่ะคุณจามอนคะ
ขอบคุณครับ คุณรวีวรรณครับ